แพ้ยาจนตาบอดมีอยู่จริงนะคะ คุณเอ็มนะคะเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียดวงตาไป เพราะว่าแพ้ยาอย่างรุนแรง การแพ้ยาแบบรุนแรงเนี่ย อีกชื่อหนึ่งคือสตีเวนจอห์นสันนะคะ เป็นอะไรที่อันตรายถึงชีวิตได้ ไม่ใช่แค่ตาบอด โดยกลุ่มยาที่ทำให้แพ้บ่อยนะคะ ตัวแรกเลย ยาฆ่าเชื้อที่ลงท้ายด้วยชื่อซิลลิน เช่น ไดคอกซาซิลลิน เอม็อกซิซิลลิน พูดง่ายๆ พวกนี้คือยากลุ่มเพนิซิลลินนะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้ออีกตัวที่แพ้กันบ่อยนะคะ คือซัลฟา ชื่อการค้าก็คือแบคทริม นอกจากนี้กลุ่มยาแก้ปวด ไม่ว่าจะปวดท้องเมนปวดข้อ พวกนี้ก็มีอัตราการแพ้ค่อนข้างสูง ตัวสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือยาโรคเกาต์ที่ชื่อว่าอัลโลพูรินอลนะคะ ยาเหล่านี้ถ้าแพ้มักจะแพ้รุนแรงถึงขั้นเป็นสตีเวนจอห์นสันได้ โดยอาการหลักของการแพ้ยาแบบนี้คือมีผื่นขึ้นทั่วตัว มีแผลที่บริเวณเยื่อบุอ่อน ไม่ว่าจะเป็นตาอวัยวะเพศหรือว่าปาก ที่ดวงตานะคะ มันจะมีแผลด้านในเยื่อบุตาขาวทั้งหมด แผลนี้ก็จะเกิดการอักเสบแล้วก็หลอมรวมไปกับหนังตานะคะ ทำให้ลูกตาเนี่ยไม่สามารถขยับได้ แล้วก็มีเยื่อสีขาวขุ่นมาบัง ทำให้มองไม่เห็น การแพ้ยาที่รุนแรงแบบนี้นะคะ ถ้ารักษาไม่ทันมักจะลงเอยด้วยตาบอด ดังนั้นไม่ว่าคุณจะกินยาอะไรก็ตาม หลังกินยาต้องดูอาการตัวเอง ถ้ามีผื่นขึ้นหรือมีแผลที่เยื่อบุอ่อน หยุดยาทันทีแล้วไปพบแพทย์ ด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกด